เออวันนี้ก็จะมา เออมาอะไรนะ
เป็นเพื่อนยายมาบริจาคเลือด
มาบริจาคเลือดกับยายนะครับ
ที่เสาวภา
ที่สภา
สภากาชาดไทย
สภากาชาดไทยตอนนี้ก็ถึง ทางเข้าแล้วครับ
ทางเข้าเลี้ยวไป ดูถนนด้วย ดูด้วยครับ
ครับ
จะพาไป เออกำลังเดินเข้าแล้วสาธุก่อน
สาธุ
เออ เดินมาละ ก่อนถึงก่อนแล้วค่อยนั่น
โอ้นี่คือโรงพยาบาลนะครับ มันคือศูนย์บริจาคโลหิตเอ้ยโลหิตนะครับ โอ้ยศูนย์บริจาคโลหิตนี่สวยมากเลยครับ
ใหญ่ด้วย
ใช่ ตอนนี้ก็มาถึงทางเข้าหน้าโรงพยาบาลแล้วครับ
ศูนย์บริการ
ศูนย์บริการ เข้าได้ผิดตลอดเลย
สภากาชาดไทยเขาเรียกสภาการกาชาดไทย
โอ้สภากาชาดไทย
อืม
นี่ไงทางเข้าเดี๋ยวมาถ่ายให้เจอใหม่ครับ เออ เอพิกซ์ตรงนี้แบบเป็นน้ำดื่มให้ด้วยอ่ะ
นี่น้ำดื่ม
โอ้ โอ้ตอนนี้ก็มาถึงโรงพยาบาลไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ โรงพยาบาล สุดยอดไปเลยครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นที่กินน้ำนะครับซึ่งเป็นที่กินน้ำที่ผมไม่เข้าใจว่ามัน ทำมาทำไมเขาทำได้อเนกประสงค์จังนะครับ สุดแอปเปิกเลยนะครับท่านผู้ชม เสียงที่นี่ก็ดังมากๆโอ้ my god เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะครับ และนั่นคือยายของผมนะครับยายของผมเขากำลังกินน้ำนะครับมาบริจาคเลือดนะครับคุณผู้ชม เอออันนี้ก็จะเป็นวิญญาณนะครับผมนั่งกับวิญญาณนะครับท่านผู้ชมนี่วิญญาณเขาไม่ให้วิญญาณนั่งนะครับท่านผู้ชมเนี่ยวิญญาณนั่งไม่ได้ ซึ่งนั่นก็คือบันไดเลื่อน ซึ่งใครๆก็ต้องรู้แหละว่ามันคือบันไดเลื่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาตามหาสิ่งที่แปลกในภาพนี้กันเลยนะครับท่านผู้ชม ผมจะลองเดินไปกินน้ำดูนะ โอ้กินน้ำ โอ้นี่คือการกินน้ำสินะครับท่านผู้ชม คือเหมือนเขาจะให้เราทำเซ็นเซอร์นะอ๋อนี่เซ็นเซอร์แบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่คือเซ็นเซอร์ อืมอร่อย เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้ลงไปแล้วก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ผมจะได้มาทำ อี พี สองครับท่านผู้ชม คือจะเป็น อี พี แรกของช่องเราที่พามาเที่ยวนะท่านผู้ชม อืม เราก็นั่งอยู่ที่เดิมนั่นแหละไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ นะครับผมนะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อืม หลังจากที่เราได้สำรวจด้านล่างไปแล้ว เราจะมาลองสำรวจด้านบนกันโอ้ my god ด้านบนนี้มาอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห อ๋อ อ๋อ ตัวนี้ก็คือแผลของผมนะครับ รองเท้านะ ใช่มันเจ็บนะครับท่านผู้ชม ใช่มันเจ็บ โอ้สุดยอดไปแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตัดไปตอนที่ยายผมมาเลยก็แล้วกัน ปิดคลิปไปดิ โอ้นี่จะเป็น น้ำแล้วครับท่านผู้ชม ผมจะมาลองกินน้ำกันนะครับท่านผู้ชม กินก่อนอุบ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  กินน้ำแป๊บ ขอขอกินน้ำก่อนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ย่าผมก็กลับมาแล้วนะครับ
รอรอว่าความดันความดันไม่ได้ความดันสูง ต้องกินน้ำก่อนอ่ะไปนั่งรอลูก
อ๋อ ความดันของยายเขาสูงนะครับเขาก็เลยไม่สามารถแบบอะไรนะเรียกเขาเรียกว่าบริจาคเลือดใช่ไหมใช่เออนั่นแหละใช่ใช่ใช่ โอเคนี่มันมันทำให้ผมเจ็บ นี่คือแผล ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นอะไรตรงนั้นไหมครับ ไอ้ตรงเนี้ยนี่มันเป็นรอยๆครับท่านผู้ชมผมจะลองเข้าไปจับดูนะ สวารุโดว้า อ๋อมันอ๋อมันแบบตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบกระดาษ เอาละครับท่านผู้ เอาละครับท่านผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับ คืออันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว อี พี สองผมจะมาถ่ายให้ดูกันในตอนเดิม ประมาณสามโมงหรือตอนนี้กี่โมงก็ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ กี่โมงแล้วยายตอนเนี้ย
บ่ายสอง
ถ้าเกิด ประมาณสามโมงแล้วผมก็จะมาถ่ายดูครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้กดไลค์กด subscribe ด้วยไปแล้ว